สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ่ะตอนแม่กบมาฮอดบ้านไผ่ละกำลังสิเก็บของ นะขึ้นรถเพื่อสิเอาเดินทางไปไว้สำนักงาน นะคะนี่แม่กบบ้านแม่กบอยู่ที่เป็นแบบนี้ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะเป็นบ้านทรงไทยน้อยเดือนละ สองพัน ที่แม่กบเช่าอยู่ค่ะ นี่ตอนที่แม่กบเฮ็ดงานอยู่บ้านไผ่ ก็บ่บ่บ่ถือว่าแพงปานใดค่ะ แต่แม่กบก็สิแต่ว่าแม่กบคิดยากว่าสิเอาตู้เย็นไปจั่งใดพี่น้อง นี่ค่ะตู้เย็นแม่กบ นี่คือตู้เย็นแม่กบเนี่ยของแม่กบค่ะมีตู้เย็นมีหม้อหุงข้าว ค่ะตู้เย็นหม้อหุงข้าวของใช้ของสอย นะคะในครัวเรือนนะคะ นี่คือที่แม่กบสิเอาไปแต่ว่ารถแม่กบคือสิเอาไปบ่ได้ อันนี้สิเป็นส่วนในครัวของครัวที่แม่กบเฮ็ดกินแม่กบก็สิมีเตาแก๊ส มีเตาแก๊สมีถังแก๊สนี่ค่ะแม่กบเฮ็ดทุกอย่างเฮ็ดกินเอาเองค่ะนึ่งข้าวนึ่งน้ำกิน แม่กบก็เลยเนี่ยมันบ่สามารถเอาตู้เย็นไปได้แม่กบว่าสิไป คุยกับแอดดี้มื้อนี้แอดดี้ก็บ่ว่างค่ะพี่น้องแอดดี้บ่ว่าง แอดดี้ไปบ้านนะคะ นี่ค่ะแม่กบมี สิให้น้องไตตันให้ไตตันขับรถคันนี้กลับพี่น้องเพราะว่าแม่กบสิขี่มอเตอร์ไซค์คันนี้ไปไว้นำ แต่ตอนมาเฮ็ดงานแม่กบเอามอไซค์มาใช้นะคะ นี่ค่ะแม่กบสิเอาสิขี่มอไซค์จากนี่ไปฮอดบ้านแพงสำนักงานประมาณหกสิบโลหรือหกสิบกว่าโลค่ะไปขี่มอเตอร์ไซค์เอาค่ะ ก็ไม่เอานี่ค่ะมันจะบ่ได้ตอนนี้ก็คือ แม่กบบางส่วนน้องไตตันเก็บขึ้นให้แล้วแม่กบมีตู้เพลงมีหมอนนี่ค่ะตู้เพลงมีหมอน เนี่ยมันบ่เลยบ่สามารถที่จะเอาไปได้เบิดค่ะ อันนี้เอาเอาไว้ล่ะเอากล่องไว้ล้างซะลูกมื้อนี้ไว้สิเก็บขายขวดเปล่า นะคะแต่ตอนนี้แม่กบให้น้อง ให้ลูกชาย ไตตันกำลังเก็บ
อัน อันนี้คือเก็บจากถังขยะแม่นบ่
แม่นที่แม่เก็บไว้ว่าแม่เก็บมาจากถังขยะว่าสิเอาไว้ขายขวดเปล่า ค่ะก็สิเก็บเก็บก็เอาเท่าที่ไปได้ก่อนลูกเอาที่เป็นบางส่วน เดี๋ยวแม่สิไปเว้ารถอันแอดดี้ เพราะแอดดี้ว่าสิเมือบ้านมื้อนี้มื้ออื่นสิเข้ามา ไปแล้วแม่กบก็มีนี่ค่ะแม่กบเลี้ยงปลาน้อยไว้ บ่ได้มาหาอาทิตย์หนึ่งเลยพี่น้องน้ำบกบักคัก ว่ามันลูกสิตายค่ะพี่น้อง นี่แม่กบมักเลี้ยงไว้ ไปเบิ่งยามมื้อเช้าตื่นขึ้นนึ่งข้าวนึ่งน้ำไว้ค่ะ พอได้มานั่งแยงค่ะนี่ ดองแดงดองแดงอยู่ข้างล่างก็สิเป็นปลาหางนกยูง เป็นอิหยังไปค่ะ พอได้แยงในแค่นั้น ล่ะในส่วนเนี่ยมันสิมีโต๊ะน้อยๆเอาเนาะแอะแงะจังซี้พี่น้องของแม่กบนี่ นี่ค่ะเอาเนาะแอะแงะอยู่จังซี้ เป็นตู้เย็นหม้องนี้เป็น ในห้องค่ะ พัดลมตัวนี้ก็เอาเมือนำได้บ่ลูกพ่อของแม่ได้บ่ พ่อเอาได้บ่จ้ะนี่ครับเนาะก็ ให้ลูกชายสิให้ก็แม่กบก็จะมีนี่ค่ะเป็นพวกสั้น แม่กบสิเก็บไปไว้ใช้ พวกสั้นพวกหยังอีหมู่นี้สิเก็บไป ไปจะใช้อยู่สำนักงานค่ะ ไปไว้หมดละบ้านน็อคดาวน์แม่กบพุ่นล่ะแม่กบว่าสิเอาไปอั่นสิซื้อผ้า ซื้อผ้าระแนงค่ะผ้าลายผ้าผ้าลานบ้านเรานั่นที่เขาเจ้าตากข้าว ก็จะไปขึงต่อจากบ้านน็อคดาวน์แม่กบ พอได้อั่นบังของค่ะนี่จั่งหมู่นี้ ค่ะมันมันบ่สามารถเอาใส่รถแม่กบได้ได้คันน้อยก็จะไปเว้ารถ เอ็ดดี้ค่ะผีเจ้าปาก มาขนให้ไปเติมน้ำมูกน้ำมันให้น้องเอา ค่ะแม่กบก็สิเก็บเอาหมู่นี้ไปไปใช้ ไว้ไปใช้ก็อาจสิเฮ็ด ขึงเอาเหยาะออกไปเป็นของใช้ส่วนตัวเจ้าของเพื่อลูกเต้ายามมื้อคืนดึกๆไผอยากมาต้มมาหมอกมาม่า อ่าเที่ยอยากมาต้มมาม่าห่าเที่ยเขาหิวบัดดึก ต้มมาม่าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ห่าเที่ยมันอยากพากันมีแนวกิน บัดดึกเนาะพี่น้องห่าเที่ยเขาซ้อมดึกมาห่าเที่ย จั่งใดเด็กน้อยมันนอนมันหยังตื่นขึ้นมาอยากเห็นก็สิให้มันมาเฮ็ดกินอยู่หม้องข้างกัน บ้านน็อคดาวน์แม่กบค่ะ เออลูกเออนี่ถ้วยจานเก็บใส่กระตานี่แหละลูก อันนี้แหละพี่น้องนี่หม้องแม่กบอยู่ ค่ะ แม่กบจะอยู่ประมาณนี้นี่แม่โอ้แม่สิเอาไปจั่งใดลูก คืออยากได้ไปไว้นำเดี๋ยวนี้แท้เตาแก๊สมันเอาขึ้นรถแม่บ่ได้เนาะ ขึ้นรถแม่บ่ได้นี่ล่ะครับพี่น้อง นี่ครับ ดีพี่น้องบรรยากาศดีๆเด้แม่กบพาลงลงไปเบิ่งข้างล่าง ข้างล่างบรรยากาศดีคักพี่น้องค่ะ แม่กบก็เลยอยู่นี่แม่กบสิขี่มอเตอร์ไซค์ไป นี่จ้าแม่กบสิขี่มอเตอร์ไซค์ไป แม่กบก็ปลูกต้นไม้ไว้นี่ ยามมื้อเช้าก็เบิ่งปลานึ่งข้าวไว้เบิ่งปลาแล้วมารดน้ำเนี่ยมาฮอดพี่น้องเหี่ยวเกือบตายบ่ต้องรดน้ำแล้วงานนี่ แม่กบปลูกไว้ เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศ อันนี้จะเป็นอ่างบัวน้ำก็บกเบิดพี่น้องมันคือบกไวแท้อาทิตย์เดียวหน้านี่ กลับมาฮอด อ่าลูกสาวออกลูกอีกพี่น้องแตกยั่วๆอยู่เห็นบ่พี่น้องยุบยิบยุบยิบยุบยิบอยู่นี่ เขาออกลูก แม่กบจะได้ขนไปจะได้เอารถใช้รถได้ดีไปพี่น้องรถแม่กบไปบ่ได้ นี่อีก นี่อีกนี่อีกพี่น้องพุ่นน่ะเขาออกลูกน้อยยุบยิบยุบยิบอยู่ นี่พี่น้อง บ่ได้อยู่น้ำบกเกือบเป็นแห้ง โอเคนะอ่านี่ล่ะแม่กบเลี้ยงไว้พอได้เบิ่งยามมื้อเช้า พอได้แยงมัน ก่อนเฮ็ดแนวอยู่แนวกิน ไปพร้อมเลี้ยง รดต้นบอกต้นไม้ไปนำ ให้เงี่ยงปลาไปนำพี่น้อง ปลูก อืมบรรยากาศ บ้านนี่เรือนไทยแม่กบมาเช่าอยู่หลังใหญ่เด้พี่น้องเดือนละสองพันแต่ว่าหลังใหญ่ใหญ่ ปลูกบักหุ่งไว้ก็สิบ่ได้กินแล้วพี่น้องบาดนี้ อืม บ่ได้กินแล้วเพราะว่าแม่กบสิเข้าสำนักงานแล้วย้ายไปอยู่สำนักงานถาวรเลย ก็จะได้รดน้ำไว้ก่อน จะได้บอกเจ้าของบ้านเพิ่นมารดน้ำไว้พอได้กินหน่วย ห่าเที่ยมันได้กินหน่วยกินหยังมัน ประมาณนี้ล่ะ เป็นบ้านเรือนไทย เดือนละสองพันบาทแต่แม่กบก็เฮ็ดงานก็ได้มื้อละสี่ร้อยเฮ็ดงานอยู่ร้านสำเพ็งนำเพิ่นนี่ได้มื้อละสี่ร้อยก็ได้ค่าบ้านค่างวดรถพี่น้องค่าบ้านค่างวดรถค่าอีเฒ่านี่ล่ะอืมค่าอีเฒ่าซื้อรถเก่าก็มาพี่น้องไปไกลก็บ่ค่อยได้ไปไกลบ่ค่อยได้ย้านมันอันนั้นเครื่องมันบ่ดี มันโดนปีแรงขี่มาส่ำนี้หนึ่งหกสิบเจ็ดสิบโลก็ร้อนว่าซั้นพอได้ขี่ไปหั้นมานี่เนาะพี่น้องเนาะแต่นี่ก็จริงๆแล้วอีนี่นี่เบิดงวดแล้วนี่อีส้มๆแม่กบนี่เบิดงวดแล้วมาเจอโควิดว่าหั้นพี่น้องก็เลยได้เอาไปฝากเขาไว้มีแต่ตัวรถสมุดไปฝากเขาไว้แล้ว <laughs> ค่อยเป็นค่อยไปค่อยเอาออกมาพี่น้องค่อยเอาออกมาค่อยเป็นค่อยไปงานค่อยแจ๊ะค่อยไงไปพี่น้องเอ้ยพื้นฐานคนเรามันต่างกันเนาะพี่น้องเนาะนี่คือบรรยากาศรอบบ้านนะคะลูกชายกำลังเก็บของให้นี่ลูกชายเก็บของเมี้ยนดีโพดนี่หัวนี่ชายเก็บของสิได้เอาไปแค่บางส่วนค่ะส่วนที่เหลือจั่งพวกตู้เย็นอ่างปลาอิหยังซี้แม่กบก็คงสิได้เอารถเอ็ดดี้มานะคะก่อนเนาะกลับจากเฮ็ดธุระมาในห้องน้ำแม่กบก็สิมีอ่างนี่ครับอ่างประมาณนี้อีกสามอันแม่กบก็สิเอาไปไว้ใช้สำนักงานเลยนี่นี่ครับนี่อ่างสิอีกสามอัน เป็นสามใบเป็นสี่ใบกับใบนี้ เป็นห้าใบกับใบเขียวๆพู้นแม่กบก็สิเอาไปไว้สำนักงาน เอาไปไว้ใช้ในห้องน้ำที่สิเฮ็ดใหม่ห้าห้องพอดีเลยพี่น้องบ่ได้ซื้อค่ะแม่กบสิเอาไปใช้เลยแต่บ่ต้องบ่บ่บ่เอากลับไปบ้านแม่กบค่ะนี่แม่กบสิเอาไปไว้สำนักงานเลยห้องน้ำอยากจะเอาไปตั้งไว้ก็ประหยัดไปอีกหลายบาทนี่ค่ะอืมก็จะเก็บไว้สำนักงานเบิดตู้เย็นแม่กบก็ว่าสิเอาไปไว้สำนักงานก็สิต่อปลั๊กไฟไปไว้เลาะบ้านน็อคดาวน์แม่กบพู้นล่ะพอจะได้แช่น้ำแช่หยังกินนะมันคืออยากได้ไปนำแท้น้อนี่เนาะลูกสิบ่จ่อยก่อนบ่เนาะแฮ่งกำลังออกลูกอยู่อืมแฮ่งกำลังออกลูกน้อยอยู่จั่งใดสิบ่จ่อยก่อนยีบยีบอยู่นี่อืมอันนี้ก็ออก อันนี้ก็ออกบักหลายดองแดงดองแดงอยู่พี่น้องกลับมาบัดนี้ ลูกสาวออกลูกบักหลายคือจะได้เอาไปนำแต่มื้อนี้แท้น้อคือเอารถออกไปบ่ได้น้อคือไปบ่ได้น้อนี่อีกพี่น้องแม่กบมักเลี้ยงเอาเนาะไอ้แงะพี่น้องนี่นี่เห็นบ่ค่ะนี่ล่ะแม่กบเลี้ยงไว้เอาเนาะไอ้แงะอยู่นี่ดองแดงดองแดงดองแดงอันนี้เป็นตู้กระจกน้อยดองแดงดองแดงดองแดงอะไรพี่น้อง เออ ป๊าดอากาศดีแรงเย็น มันพอเอาใส่ได้บ่ลูกพอยัดเข้าได้บ่ อันใดพอยัดเข้าได้
ค่อยๆงัด
อันอันอันทางหน้านี่ก็เอาใส่รถเพราะว่าบักหลาขับผู้เดียว ให้บักหลาขับผู้เดียวแต่แม่สิขี่อันนั้น อันตู้อีแม่เด้ตู้เพลงอีแม่เด้
ดู
เออเออเอาลูกเอาเก็บใส่จะไปหัดร้องเพลงจะไปหัดร้องเพลง มาเก่งหัดร้องเพลงกับสักจึก ใส่กันตัวได้ร้องเพลงคู่กันไปหัดเว้าร้องใส่กันเอาลูก หัดร้องใส่กันเอา เตาแก๊สก็อยากเอาไปพี่น้องมีเตาแก๊สมีถุงถ่าน แต่ว่าคือสิเอาไปบ่ได้ดอก น่าสิต้องรอรถ เอส ที เดี๋ยวสิกลับไปสิไปเว้ากับน้องนะครับพี่น้อง ไปเว้ากับน้องก่อนว่าให้น้องพามาเอาอยากเอาตู้เย็นไป เอาตู้เย็นเอาเตาแก๊สเอาหยังเพิ่นก็สิไปเฮ็ด เฮ็ดฮ่มไว้ข้างๆบ้านน็อคดาวน์แม่กบนี่ค่ะไปตั้งไว้ห่าเทื่อลูกๆดึกๆห่าเที่ยมันพากันอยากกินต้มมาหม้อมาม่ากินหยังให้มันมาเฮ็ด แม่กบก็สิต่อปลั๊กไฟไปไว้ แล้วแม่กบก็มีกาน้ำร้อนมี กระทะเผื่อเขาอยากเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินค่ะอ่าให้พี่น้อง อ่าพี่น้องนะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวแม่กบสิฟ้าวอั่นเก็บของช่วยลูกชายเดี๋ยวมันสิค่ำเดินทาง กลับสำนักงานเนาะค่ะเนาะ เราจะไปเก็บของลงรถลงหยังไปแม่นอีกเนาะพี่น้องเนาะ อ่าขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ นี่ค่ะ อ้าวช่วยกดไลก์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ค่าใบบักหูดให้แม่กบแหน่เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวพอแต่มันไลฟ์สดได้แล้วแม่กบจั่งสิ ไลฟ์สดพาพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศอยู่สำนักงาน นะคะยามมื้อเช้ายามมื้อแลงบรรยากาศสิเป็นจั่งใดนะคะพี่น้องอ่าขอบคุณหลายๆค่ะ